สวัสดีค่ะอากาศฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตกทั้งคืนเลยค่ะ ดูตำลึงป้าแป๋วแกงจืดนะคะ ใครอยากกินมาเก็บเอาเลย งามมาก ดู งามมาก เดี๋ยวป้าแป๋วจะเก็บไปแกงจืดซะหน่อย ดู เลื้อยขึ้นต้นโรสแมรี่ ใบบัวบกนะคะ เต็มเลยป้าแป๋วกินไม่ทัน นี่ค่ะมะลิป้าแป๋ว อันนี้เขาหนาวแล้วนะคะ ดอกเขาหมดแล้วค่ะ แต่เขาก็ยังแตกยอดนี่เห็นไหมคะ มะลินี่นะคะ ต้องหมั่นตัดกิ่งนะคะ ต้องหมั่นแต่งกิ่งค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ไม่ออกดอกซ้ำดอกเดิมนะคะ โอ้ยหอม โอ้ยยังมีดอกอยู่โน่นไงโน่น ยังมีดอกอยู่ หอมอ่ะ จะหน้าหนาวแล้วค่ะ เขาจะไม่เป็นดอกแล้ว ชมสวนหย่อมป้าแป๋ว นี่ก็ผักขะแยงนะคะ ขึ้นสูงงามงาม ดูพริกป้าแป๋ว ดูดกนะคะป้าแป๋วชอบกินพริกนี้นะคะ เอาไปย่างตำพริกหนุ่มนะคะ อร่อยค่ะ เนี่ยสุกแล้ว อืม ดกนะคะ ต้นแค่เนี้ย <coughs> นี่ก็กระถินค่ะ ยอดกำลังงามเลยค่ะ ยอดกำลังกินเลย เนี่ยเขาก็แตกมาใหม่ด้วยค่ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้ว มีต้นเล็กด้วยค่ะ ต้นเล็กสองต้นป้าแป๋วปลูกไว้ ผักชีฝรั่ง แมงกินป้าแป๋วเพิ่งฉีดไอ้นี่ไป ดูสิ <gasps> ยังเป็นลูกอีกคิดว่าจะหมดละ มะเขือเทศ ดูยอดตำลึง นะคะ ปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะตำลึงเนี่ย ใส่กระถางค่ะ เนี่ยเราก็ซื้อไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย มาเสียบแล้วเขาก็เลื้อยขึ้น เป็นพุ่ม เนี่ยเห็นไหมคะ ยอดงาม อันนี้ก็ขิงนะคะ ใส่ซุปหน่อไม้ อันนี้ชาพูนะคะ ดูเขาเลื้อย เลื้อยออกไปยาวเลยโน่น อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ กำลังงาม อันนี้ก็มะนาวค่ะ นี่จะเป็นดอกตอนหน้าหนาวอีกแล้ว <laughs> นี่ก็มะลิ มะลิลา มะลิลาต้นนี้สิบกว่าปีแล้วนะคะ